เฮนะครับ1 2 3เฮ นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของ
เอา
พร้อมแล้วโหนะครับ ของการสร้างบ้าน บ้านนะครับจะดีจะแข็งแรงอยู่ที่รากฐาน
ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจกับ นำเสนอในที่ประชุมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าบอกได้ว่าเป็น ท่วมขัง นะครับ และที่สำคัญก็คือครอบครัวของนางทิวเนี่ยเป็นครอบครัวที่ช่วยเหลือชุมชนเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชุมชนก็กลับมาช่วยเหลือครอบครัวเหมือนเดิม หัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่มีการสร้างบ้าน นะครับ เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ผมเชื่อได้ว่าจะมีความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมสร้างบ้านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนตำบลทุ่งอรุณ
อาวุโสอำเภอโชคชัย ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันนางบังออนชาติโทษกำนันตำบลทุ่งอรุณ ประธานกองทุนรวมพลังแก้จนตำบล ขอขอบพระคุณตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พศ 2566 พลังโชคชัย ร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อก่อสร้างซ่อมแซม บ้านช่วยเหลือครัวเรือนยากจน
อาวุโสอำเภอโชคชัย
เพื่อเป็นสิริมงคล เหรียญบาทเอาแบงค์ร้อยได้ไหมใส่ ครับ ครับก็
เอา
พร้อมแล้วหัวนะครับ
เตรียมมัดเด้อเตรียม ไม้ขั้นยัน
ดังๆน้อย
เสาโทก็ได้ยกขึ้นแล้วนะครับ เสาโท นะครับ
เสาเอกไปแล้ว3 ครั้งเสาโทครั้งเดียวพอ
เสาโทครับ พี่น้องชาวผู้นำแล้วก็ชาวบ้านทุ่ง
จับได้ด้วย ทำไมต้องมีเสาเอกเสาโทนะครับเพราะเป็นจุดเริ่มต้น
อรุณก็มาร่วมกิจกรรมจำนวนมากครับ
ของการสร้างบ้าน บ้านนะครับจะดีจะแข็งแรงอยู่ที่รากฐาน การที่จะทำให้ยึดเหนี่ยวดึงสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คานเป็นอะไรต่างๆนะครับก็ขอให้ คนที่ได้บ้านหลังนี้นะครับได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งไปนะขออนุญาตถ่ายรูป ถ่ายรูปร่วมกันนี้นะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับถ่ายรูปร่วมกันที่เราได้สร้างยกเสาเอก นะครับขึ้นมานิมนต์พระคุณเจ้าด้วยนะครับ แล้วเรา อ้าวนะครับ รวมพลังจริงๆเลยนะฮะสุดร้าย สุดร้าย แล้วก็ชูมือร้องเฮนะครับ1 2 3เฮ นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของ แกะออกแล้วก็นับแล้วก็บอกยอดนะครับ เพื่อเป็นกองทุนให้กับ กำนัน
เดี๋ยวกำลังไปครับกำลังไปครับรอสัก